สวัสดีครับ มาพบช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับนี่ก็มาใน ช่วงเช้าๆนะครับ วันฝนพรำ อ่าฝนดีจริงๆครับช่วงนี้ แล้วก็ เรียกว่ากระแสต้นไม้นี้ กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งในหลายๆต้นเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูกันเลยว่าที่บ้านเนี่ยมีต้นไหนให้เลือกชมเลือกช็อปได้นะครับ อ่ะมาดูกันครับต้นแรกเลยครับเป็นต้นนี้ครับ บอนกระดาษก้านดำนะครับลายสวยเลยทีเดียว อ่ะ ช้ำน้ำนะครับ แล้วก็ใบโรยไปอ่ะ ตัวนี้นะครับก็ได้ อ่าเปลี่ยนกระถางนะครับก็คือยกหรือ ดูแล้วนะครับเอาแยกต้นเล็กๆออก นะครับ มีไข่ สองสาม ฟองอ่า แต่ก็เอาออกหมดแล้วนะครับตัวนี้ก็จะมีแต่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับโคนนี้ก็ ก็มีครับมี มีโคน ยาวนิดนึงอ่ะ ต้นนี้นะครับบอนกระดาษก้านดำก็ราคาต้นละ อ่า แปดร้อยเก้าสิบรวมส่งอ่าใครกำลังตามหาอยู่ นะครับต้น ต้นสูงนะครับสูงประมาณ สี่สิบห้าเซนอ่าอ่าดู นะครับกระถางสิบนิ้ว ต้นที่สองครับเป็นต้นนี้ครับเป็นเซเรนนะครับเซเรนดิพิตี้ต้นนี้ นะก็ด่างน้อยนะครับแต่ก็คือด่างทุกใบ ด่างทุกใบ นะ ก็รอ ดูใบใหม่นะ ต้นนี้นะครับ เป็นไม้หน่อ อ่ามี ช้างเหลืองแถมด้วยอ่ะ ตัวนี้ครับก็เอาราคา เอาไป อ่า เก้าร้อยรวมส่งนะครับเก้าร้อยรวมส่ง มาดูต้นต่อไปครับเป็นต้นนี้ครับโอ้โหเรียกว่าสีนี้สวยมากนะครับ นี่ก็คือกวักใบโพ ด่างสามสีนะครับ นี่นะครับ ใบใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าฝ่ามืออีก อ่ะ ใบใหญ่แต่ละใบนี้สีสวยมากนะ ต้นนี้ครับ อ่าแล้วก็มีโคนยาวพอสมควรครับ นี่นะครับมี ตาใครจะเอาไป หั่นทำจำนวนนี้ ถือว่า ได้หลายชิ้นเลยทีเดียว นะครับได้หลายชิ้นเลย สำหรับโคน อ่า กวักใบโพด่างสามสีต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็เอาไปในราคา อ่า สองพันห้าร้อย รวมส่ง นะครับ สวยยกยอดแล้วก็ไปทำจำนวนได้หลายต้นเลยทีเดียว ครับ สีสวยมาก นะทีนี้ก็ต้นถัดไปครับต้นนี้เป็น กวักใบโพ ด่าง ประกายทองนะดูครับแต่ละใบใบใหญ่มากนะครับใบใหญ่มาก สมบูรณ์มากครับ อันนี้ครับก็ ฝนตกนะครับได้รับผลกระทบกระเทือนสำหรับใบ โดนน้ำ สวยนะครับสวยต้นนี้มีความพิเศษก็คือมี อ่า สามยอดนะครับอันนี้โคนที่หนึ่งดูลายลงก้านเลยนะครับ นี่นะครับหนึ่ง แล้วก็สอง ก็มีต้นนี้ ต้นเล็กอีก แต่ยังไม่เห็นความด่างนะครับ ใบ ออกมาแปลกๆแล้วก็ โคน โคนนี้ยาวนะครับยาว แต่นี่ก็คือรองกระถางไว้นะมี กระถางเล็กนะครับอยู่ในกระถางเล็กแต่ก็รองกระถางไว้ แล้วก็ดินนี้เพียบเลยรื้อออกมานะครับแต่ยังไม่ได้ เช็คดูว่ามี มีไข่มีอะไรหรือเปล่านะครับก็ อยู่ในนี้แหละนะใครสนใจรับ แต่ต้องเปลี่ยนกระถางนะครับไม่ใช่กระถางตัวนี้นะเอาเป็นกระถางดำแล้วกันเอาจะยัดใส่ลงไปให้นะตัวนี้นะครับ กระถางนี้ก็ ใครรับก็ราคา สองพันห้าร้อย เช่นเดียวกันอ่ะ จัดพิเศษไปเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี สวยมากครับ นะ กระถางที่สามครับ กระถางนี้ครับ ลายนี้ ก็ไม่ธรรมดานะครับ เรียกว่าด่างทุกใบ ด่างทุกใบแล้วก็ มี สามยอดเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็โคน ก็ ยาวเหมือนกันนะครับยาวเหมือนกัน ได้หลายชิ้นใหญ่ๆ ใหญ่ๆเลยนะครับนี่ ลายสวยไม่แพ้กันแต่ต้นเล็กกว่านะครับต้นเล็กกว่า ต้นเล็กกว่าแล้วก็ ยอดเล็กกว่าต้นนี้ก็ คิดราคาเดียวกันนะครับคิดราคาเดียวกันไปเลย ในราคา สองพันห้าร้อย รวมส่ง ใครสนใจ นะ สวยมากสวยมากนะครับ คนไหนที่ชอบกวักใบโพ เรียกว่า ราคาช่วงนี้แรงขึ้นนะครับต้นเล็กๆนี้ แค่ สามสี่ ใบนี้ หลายร้อยเลยนะครับ อ่ะใครเอาตัวนี้ไปทำจำนวนได้ก็รีบไปทำเลย รับกวักใบโพด่างประกายทองต้นนี้ สวยมากนะครับ แล้วก็มาดู เซตนี้ครับ ต้นนี้ครับเป็น อ่า มอนเซราไทคอนนะครับตัวนี้คัดลายมาเลย สวยมากครับตัวนี้สะดุดตาแล้วก็ เอามาฝาก ทุกท่านเลยนะครับใครสนใจ ต้นนี้ นี่ใบใหม่ครับ ด่างสวยมาก ต้นนี้ครับก็แบ่งปันราคาพิเศษเลยแล้วกัน นะต้นนี้ก็ราคา อ่า อืมเอาไป สี่ร้อย ห้าสิบรวมส่งแล้วกันนะสี่ร้อยห้าสิบรวมส่ง คนไหนที่ชอบลายจัดๆแบบนี้ ก็ขอไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับช่วง เช้าๆก่อนไปทำงานมาดูต้นไม้ก่อน ต้นนี้ครับเป็น ทองอุไรนะครับทองอุไร ด่างแบบนี้นะครับ โตไวๆนะครับดอกสวยๆดอกสีเหลืองสวยงามนะครับตัวนี้เป็นกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอน ก็ราคา สี่ร้อยห้าสิบรวมส่ง นะครับตัวนี้ ส่วนต้นนี้ครับต้นไซส์ใหญ่หน่อย ไซส์ใหญ่ต้นนี้ครับ นี่ ต้นนี้ก็ มีหลายยอดเลยนะครับมีหลายกิ่งสี่ ห้ากิ่ง แล้วก็มีแตกกิ่งเล็กด้วยนะครับ ลายสวยมากนะครับ ทางนี้ก็ราคา แปดร้อยเก้าสิบรวมส่งนะครับ สวยดีนะฮะ แอบเสียดายด้วย <laughs> นะ หรือใครที่จะชอบต้นนี้นะครับ มะขามเทศนะมะขามเทศด่าง ด่างสวยนะครับเริ่ม เห็นและยอดกำลังมานะครับยอดกำลังมา เห็นสีที่แตกต่างกัน อ่าแล้วก็มีใบด่างอย่างนี้นะครับ สวยๆมีอยู่สี่กระถาง ใครจะรับใครจะเหมาก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ส่วนคนไหนที่ ชอบ ฟาโรนะครับก็รอสักหน่อยนะครับ รอไหล เปิดก่อนนะครับแล้วก็เอามา นี่นะครับก็มีไทคอนอีกหนึ่งต้นครับต้นนี้ต้นใหญ่เลย นะ ต้นนี้ต้นใหญ่ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ไซส์ใหญ่เลย ต้นนี้ครับก็ ราคา หกร้อยเก้าสิบรวมส่งนะครับใครจะเอาไปทำจำนวนนะครับ ใครเอาไปโชว์ได้เลยนะครับตัวนี้ หกร้อยเก้าสิบรวมส่ง หมากนวลนะครับกำลังมาแล้วยอดใหม่ก็กำลังมาสวยๆนะครับ ก็สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งหมากแดงครับ พันสอง พันแปด อ่านี่นะครับพันแปดนะ อันนี้เป็นโอกินาวะครับกระถางนี้ล้นๆเลย นะใครรับกระถางนี้ก็ราคา สี่ร้อย ห้าสิบรวมส่งนะครับเอาไปทั้งกระถางเลย โอกินาวะ เอามาดูทางนี้ครับ ทางนี้ก็จะมี ต้นนุ่นนะครับต้นนี้ก็ พันสี่ร้อยห้าสิบนะ ส่วนต้นนี้ครับ ต้นนี้เล็บมือนางด่างสวยๆเลย เล็บมือด่างกำลังแตกยอดใหม่ นะครับสีสวยด้วย ครับต้นนี้ก็ ในราคาพัน พันสี่ร้อยนะครับพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท ก็มาดูกลุ่มนี้ครับกลุ่ม อ่า บุตรนะครับบุตร ชม บุตรมิ้นด่างชมพูนะครับนี่ใบใหม่ ออกมาสวยเลยนะครับ ก็ต้นนี้ก็อย่างที่บอกครับก็มีเขียวบ้างด่างบ้าง ต้นนี้ก็ราคา อ่า ก็แบ่งกันไปเลยนะครับต้นนี้ก็ สองพันนะครับสองพัน ต้นเล็กนี่ก็เพิ่งแยกเดี๋ยวรอรอก่อนนะครับ ต้นนี้ครับราคาพันห้าร้อยบาท พันห้าร้อยบาท เดี๋ยวลดให้ดีกว่าต้นนี้เอาพันเดียวก็พอนะครับพันเดียว นี่นะครับไซส์แม่เลย ไซส์แม่ใหญ่จริงๆครับต้นนี้ ขยับที่นิดนึงนะครับใบออกมาสวยเลย อ่าต้นนี้มี ตำหนิบ้างนะครับบางใบ หนอนกิน ต้นนี้ก็ สี่พันรวมส่งนะครับยังราคาให้ราคาเดิมเลย หลอดใหม่มาแล้วนะครับ ต้นนี้ ใบใหม่เปิดแล้วนะครับนี่สีแบบนี้ โอนนะครับ นี่ กำลัง สวยๆนะครับกำลังพุ่งต้นนี้ก็ สองพันห้าร้อยครับอ่ะ เหมือนกันไปเลย จันดำนะครับนี่ใบใหม่มาเป็นยังไง ยังไม่เห็น นะครับต้นนี้ ออกมา สีนี้นะครับ ต้นนี้ก็ห้าร้อยรวมส่งครับห้าร้อย นี่ครับสีมาแล้ว สำหรับ ฟูมิ้นนะครับ เป็นมิ้นมิ้นด่างที่หลุดเป็นเป็นมิ้นนะครับเป็นฟูมิ้นก็ราคา ต้นละ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย อันนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย อืม หรือใครที่อยากได้ต้นเล็กๆก็มีครับต้นละ อืมเอาต้นละแปดร้อยแล้วกันอ่าหนึ่ง สอง อ่าสาม มีต้นที่สี่นะครับซ่อนอยู่ อ่าต้นที่ห้า อ่า ต้นนี้ก็ให้พันสองนะครับต้นใหญ่ต้นนี้พันสองอยู่โอ้โหสีสวยมากต้นนี้ อ่าอันนี้จันดำครับ ใครรับก็ ราคาพิเศษเลยนะครับเอาไป อ่าห้าร้อยบาทเลยอ่าจันดำต้นนี้นะครับสีสวยมาก อืม เป็น มิ้นท์นะครับเป็นมิ้นท์ออกเป็นใบมิ้นท์ไป อ่า อ่านี่นะครับ ลากมาแล้ว นี่ต้นนี้ครับอ่า ต้นที่หนึ่งครับ ฮาโบ สี่ร้อยเก้าสิบนะครับ อันนี้เป็น ครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่าต้นนี้ครับ ด่างประกายทองครับ อันนี้เอาราคา อ่า ราคาเดียวกันเลยแล้วกันนะครับสี่ร้อยเก้าสิบนะ รากมาแล้วนะครับ ต่อไปครับ ต้นนี้ครับ ใบใหม่มาแล้วนะครับรากมาเยอะแล้ว ราคาเดียวกันหมดนะครับ ใครจะต่อรองยังไงก็ค่อยว่ากันอีกที นี่ก็ด่างประกายทองครับ อันนี้ครับ อาโปครับ อืมสองยอดนะสองยอด ให้ดูชัดๆว่าด่างไหม นี่นะครับ ด่างอยู่นะครับ รากก็มาละ ทางต่อไป ทางนี้ครับ นี่ ใบใหม่มาแล้วนะครับ สวยเลย รากมาแล้ว มีตำหนินิดนึงนะครับ ถางนี้ครับ กระถางนี้ สี่ ร้อยเก้าสิบเหมือนกันนะครับ ตอนนี้รากก็มาแล้ว ตัวนี้น่าจะได้ไปลอกกาบหน่อย ครับทำฟอร์มใหม่ อ่า ต้นนี้ก็ เหมือนกันครับราคาเดียวกัน อ่า ต้นนี้นะใบใหม่มาแล้วนะครับรากมาแล้ว อันนี้คือชำใส่มะพร้าวขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวอย่างเดียว อึ๊บกระถางนี้ครับ นี้หนึ่งยอดสองยอด เอ่อสามยอดนะสามยอด สามยอดครับกระถางนี้ รากแน่นละ อ่าใครรับกระถางนี้ครับ เอาไป หกร้อยเก้าสิบบาทนะอันนี้มีสามยอดเนาะ อืม อันนี้ก็ ติดจองครับนี่ตัวนี้ติดจองจองตั้งแต่คลิป ที่ลงครั้งแรกเลยนะสำหรับอาโบที่ชำนะครับ ต้นนี้ครับ อ่า ตั้งตั้งท้องแล้วเดี๋ยวรอดูใบใหม่มา อ่า มี ต้นนี้ครับเป็นยังไงด่างไหม ใบนี้ ไม่ด่างนะครับด่างใบก่อนหน้านี้ ครับก็ตัวนี้ก็ยังอยู่ราคาเดิมครับแบ่งปันให้ อ่า สองพันห้าร้อย นะครับใครจะเอาไปตัดทำจำนวนได้ สำหรับบุตรเหลืองสีสวยมากนะครับ อ่าแต่ก็ถ้าไม่มีใครรับก็คงจะ อ่าไม่รอด มีดแน่ๆนะครับรอสักหน่อยตั้งฟอร์ม หลายข้อสักหน่อยเดี๋ยวจะ หั่นทำจำนวนต่อไปนะครับ ใครโอ้ต้นนี้นะครับ กวัก ด่างเหลืองครับจักรพรรดิด่างเหลืองอดุ หอมสิ แทงมาสองยอดเลยอ่ะ อ่ะใครจะรับกระถางนี้ครับราคา เอาพัน พันห้าแล้วกันนะครับพันห้า กำลัง สวยเลยเป็นฟอร์มกอสวยๆ ส่วนด่างเหลืองครับโอ้โหแตกมาเยอะเลยทีนี้ นะ ต้องดูแลดีๆหน่อยนะครับใบเหลืองเยอะนะสำหรับ กวักด่างเหลืองนะครับ อ้อยก็มีนะครับอ้อย อ่าตูมแขก นี่นะครับด่างสวยมาก สวยมาก นี่นะครับเป็นต้นที่โดนยกยอดไป นะ ส่วนนี้เป็น ลายหินอ่อนครับ กวักใบโพลายหินอ่อนใบใหญ่มากนะครับใบใหญ่มาก ยังไม่เคยรื้อรากเลยนะครับปลูกมา ใครจะ รับนะ คาดว่า น่าจะวนมาใครจะเอาไปดักรอได้นะครับต้นนี้ ราคา เอ่อ สองพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ สองพันห้าร้อย เหมือนกันแต่อันนี้ก็คือ อาจจะต้องดึงราก นิดนึง นะครับแต่กวัก หินอ่อนเนี่ยคือส่วนมากจะมีไข่นะครับ มีไข่ก็ เอาไปทั้งกระถางเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ด่าง ประกายทองนะครับต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้มีรากแล้วทำติดแล้วนะครับ ยกยอดมาแล้ว ต้นนี้ก็ราคา เดียวกันกับชุดเมื่อกี้นะครับสี่ร้อย เก้าสิบหรือสี่ร้อยห้าสิบไม่รู้เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปดูแล้วกัน อ่ะ นี่เป็นตออัลโบนะครับ อ่าเนี่ยนะครับอ่า คลิปก่อนนี้มีคนสนใจนะครับว่านสิบแสนชื่อเพราะจริงๆอ่า ชื่อเพราะ แน่โดนฝนเยอะๆก็มี ยุบบ้างเหมือนกัน นะครับใครจะรับ ว่านสิบแสนก็ กระถางละกระถางนี้สวยมาก กระถางนี้นะครับ อ่าแบ่งกันไปเลยครับกระถางนี้ด่างสวยๆ นะครับราคา อ่า เอาสักสี่ ร้อย เก้าสิบบาทรวมส่ง นี่นะครับกระถางนี้ กระถางใหญ่ก็มีครับกระถางไซส์ใหญ่ตัวนี้แตกกอแตกหน่อเยอะเลย อ่า ตัวนี้ครับ ราคาแปดร้อยเก้าสิบรวมส่ง อ่าส่วนต้นนี้อ่าใบช้ำ ยุบตัวนี้ก็ด่างดีนะครับแต่ใบ ช้ำละอันนี้เก็บไว้ก่อน อ่าตัวนี้ครับเป็น มอนมิ้นครับมอนมิ้น นะครับตั้งท้องละเดี๋ยวรอรอลุ้นหรือใครจะรับไปก็ราคา หกพันห้าร้อย นะครับ หกพันห้าร้อย นี่คือใบแรก อันนี้คือใบใบแรกน่าจะเป็นใบแรกใบนี้ อันนี้ใบที่สอง อันนี้ใบล่าสุดครับ แล้วก็ตั้งท้องมานะ เดี๋ยวรอดู นะครับใบนี้มาสวยๆนี่ราคาเปลี่ยนเลยนะ อ่าราคาเปลี่ยนเลยถ้าเกิดลายดีๆสีสวยๆ อ่ามีรูชีตอีกนะราคาเปลี่ยนเลย ตอนนี้ก็ราคา หกพันห้าร้อย นะครับ ส่วนนี้เป็นต้นเล็กครับ ต้นเล็กบาหลอดใหม่มาแล้ว อ่า อันนี้ก็ราคา อ่า เอา สาม พัน ห้าร้อย บาทนะ สามพันห้าร้อย รวมส่ง ยอดใหม่มาแล้ว ขอปิดท้าย ขอปิดท้ายด้วยต้นนี้แล้วกันนะครับมังกร ยาว น่าจะเกือบหกสิบเซนครับแต่ละใบ แต่ละใบยาวเกือบหกสิบเซน มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับแล้วก็นี่คือ ใบที่เจ็ดอ่ะ ความด่างของเขา นะ มังกรต้นนี้ครับราคา เอาด้วยคิดด้วย สักอ่า สี่พัน ห้าร้อย รวมส่ง นะครับ สี่พันห้าร้อย รวมส่ง ใครจะเอาไปต่อนะครับหมายเจ็ดใบละ สีนะครับ สวยมากตัวนี้ สำหรับ มังกรนะแล้วก็คงจะต้อง ปิดคลิปกันนะเพียงเท่านี้นะครับ ปกติก็จะปิดด้วยกวักนะก็ ไว้ ค่อยอัปเดตกันอีกทีนะครับวันนี้ก็คงจะพอเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจต้นไหนก็ทักมาถามได้ซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่งครับอ่า ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับมีความสุขในการปลูกต้นไม้สวัสดีครับ